สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะจ้าในวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาชมบรรยากาศรอบๆบ้านรอบแปลงผักหรือสวนผักหลังบ้านเนาะจ้าหลังจากที่ถอนหญ้าออกแล้ว อันนี้ก็หว่านอันผักหอมเป หว่านผักไอ หอมป้อมเนาะค่ะ เอาไว้ถ้ากินเผื่อตัวอันนี้มันเบิดแล้วก็กินต้นใหม่ขึ้นมาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เอาหญ้าออกให้เขาแล้วก็งามเด้อค่ะผักก็ได้แปลงผักเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งมะเขือข้อยก็ใหญ่แล้วเด้อมะเขือออกหมาก 2-3 หน่วยแล้ว ปลูกหยังเห็นผลแล้วก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ถึงมันบ่หลายแต่มันน้อยแต่มันก็มันภูมิใจหั้นนะมันบ่ตายหั้นนะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆแหน่เด้อจ้า อันนี้หมากถั่วลันเตาโอ้เป็นหมากหลายแล้วค่ะข้อยก็สิเก็บไปกินกับตำบักหุ่งแล้วนี่ ปลูก 2-3 ต้นก็พอได้อยู่ได้กินนะค่ะ นี่เด้สดๆบ่มีสารหยังค่ะ ปลอดสารพิษ เก็บแล้วมันก็ออกเรื่อยๆค่ะ เอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อค่ะเด้อหมากถั่วลันเตานี่ ความสุขวันหยุดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ก่อนสิหยุดก็ได้ไปเฮ็ดโอพี่น้องเอ้ยตื่นแต่ตี 4 ตี 4:20 เวลาออสเตรเลียเนาะคันเวลาไทยก็สิประมาณเที่ยงคืนกว่าๆบ่หรือจั่งใดหนูบ่รู้นั่นล่ะค่ะ ไปเฮ็ดโอ4 ชั่วโมงเลิก9 โมงมา โอ้ยเมื่อยแอดแลดค่ะ ก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมกันค่ะ อันนี้ต้นขึ้นช่ายนะคะ ตั้งฉายงามแล้วค่ะ ถอนหญ้าออกสวยๆค่ะ ผักโหระพาหนูก็ตัดยอดออกหมดเลย ให้มันแตกออกใหม่ค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวค่ะ เอาขี้งัวมาใส่ แต่งให้มันงามต้นหอม เอาหญ้าออกแล้วก็สวยคะน้า คะน้าก็งามค่ะ ตัดกินนะแล้วเอามาผัดพี่น้อง ส่วนพวกนี้เดี๋ยวจะถอนออกแล้วก็จะปลูกผักใหม่มื้อนี้ค่ะ จะปลูกผักผักกาดดอกเนาะผักกาดดอก อันนี้มะพริกก็งามคือเก่าค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกหลายลูกหลายค่ะ ข้างใน ลูกดกดกออกหลายหลายค่ะ เดี๋ยวสิถอดเน็ตออกแล้วถ่ายรูปให้เบิ่งก่อนค่ะ มะเขือเทศก็ออกหมาก มะแตงก็งามพี่น้อง อันกางไว้นี่ก็ย้านนกกับกระต่ายเด้อค่ะ กระต่ายหลายคักค่ะ ข้างเฮือนนี่ กระต่ายหลายหลายเพราะว่าเฮือนมันอยู่ในฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายจะหลายมันถ้าบ่กางเน็ตแบบนี้มันมักมาคุ้ยดิน ขุดรูลงไป ดื้อเด้กระต่ายดื้อค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ อันนี้จะอยู่โซนข้างหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ชมกันยาวๆไปเลย อันนี้ผักนางตู่ กะเพราก็จะตายแหลไม่ตายแหลแต่ก็คงไม่ตายนะ แต่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินปานใดค่ะกะเพรา มันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวส่วนมากได้เฮ็ดกินแหน่คักๆก็คือเสาร์อาทิตย์วันหยุด อาทิตย์ใดไปเฮ็ดโอมากอะโอ๊ยนอนค่ะ กินนิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะ กล้วยไม้เราก็สวย กล้วยไม้เราก็มี แต่ว่ามันก็ หนูบ่รู้พันธุ์อีหยังนะคะ ตอนมันออกดอกหลายๆงามงามเดี๋ยวนี้ดอกมันจะร่วงหมดแล้ว นี่ก็ รอบๆหลังบ้านนะคะ นี่แหละค่ะนั่นก็โรงเก็บของถัดไปนั่นก็เป็นฟาร์มงัวแต่งัวก็ขายออกแล้ว เหลือบ่หลาย เราก็เดินมาชมลูกพลัมเรา ว่ามันสุกหรือยังได้เอาเน็ตมากางค่ะ นกค่ะนกนกนก กำลังแดงงามเลยพี่น้องหมากพลัมกำลังงามงามค่ะ นี่แหละค่ะ นกก็หายหายเด้อพี่น้องเด้อกินคักคือหยังนี่ตัว มันหูจักของแซ่บเนาะ มันหูดีคือหยังนี่เด้ นกก็ได้ ลายตาได้เด้อจ้า นี่แหละ บ่ทันได้ไปถ่ายทางอื่นข้างนอกให้เบิ่งอยู่พี่น้องยังบ่มีเวลาไป <laughs> จั่งใดก็เบิ่งกันแหน่เด้อค่ะเด้อเข้ามารับชมคลิป บรรยากาศรอบๆบ้านอยู่ออสเตรเลียค่ะ เมืองเมลเบิร์นนะคะ อยู่เมลเบิร์นออสเตรเลีย ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะ อากาศร้อนร้อนร้อนเด้อพี่น้องร้อนแฮงนี่ก็ห้องเก็บของค่ะอันนั้นก็กรงนกบ่มีนกแล้วล่ะค่ะ ย่างมาทางนี้ก็สิเป็น ต้นหมากฟักทอง เม็ดมันหล่นลงมันก็เกิดขึ้นค่ะ ถือว่าดินงามเด้ อยู่นี่ดินงาม ไส้เดือนก็หลายหลายดินมันเป็นดินร่วนดินงามนะคะ ปลูกหยังก็งาม อันนี้เม็ดผักมันหล่นมันก็ออกนะคะ เม็ดผักกาดดอก มันหล่นอยู่แถวนี้ นะคะ บรรยากาศหลังบ้าน เอาวิวสวยๆมาฝากกันรอบๆบ้านหลังบ้านนะคะ บัดที่นี้เขามาเบิ่งหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยจั่งใดจั่งเห็นกระต่ายนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านนี้จะติดถนนค่ะ ข้างหน้าจะเป็นถนนถัดไปพู้นก็เป็นบึงน้ำใหญ่ๆนั่นล่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งกระต่ายเขาคุยกัน ใต้ต้นไม้น่ะเป็นเรือนเขาเด้ค่ะ เขาเข้าไปอยู่ในนั้น โพรงมันจะเป็นโพรงเข้าไป นั่นล่ะค่ะ พี่น้องเห็นกระต่ายเพราะค่ะกระต่ายป่านะคะ เราไม่ได้เลี้ยงแต่มันไม่หนีไปไหนเลยค่ะ มันอยู่ในฟาร์มนี่แหละ เยอะมากค่ะ ถ้าย่างไปใกล้มันก็แล่นแล่นหนีเนาะพี่น้องเนาะได้ซูมให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะกระต่าย ยามกลางคืนเด้อออกมานั่งซอลอแซแลบักหลายเลย เอาไฟเปิดไฟทิ่มไว้แล้วเห็น ปานคักกว่าบ้านนี่หยังค่ะ หนูก็สิว่าเพื่อนบ้านบ่มี มีแต่กระต่ายแหละเป็นเพื่อนบ้านพี่น้องเอ๋ย หลายแฮง กระต่ายป่า อันนี้ก็คือหน้าบ้านเนาะค่ะ อากาศร้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนแบบแห้งๆเด้อค่ะ อากาศอยู่นี่ นั่นล่ะค่ะ กระต่ายเพิ่นคุยกันอยู่สองคนเพิ่น โตน้อยๆ ลูกอ่อนก็หลายค่ะ พอดีหนูย่างออกมาแล้วมันตื่นมันแล่นหนี กระทึกผุนใต้ต้นไม้พุ้นก็มี มันเฮ็ดโพรงอยู่พุ้นค่ะ น้องกระต่ายพี่น้องเห็นบ่ อยากถ่ายเห็นชัดๆเด้เนาะ มันเข้าไปใกล้มัน มันหนีเร็วคือหยังนี่ <laughs> นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศรอบบ้าน อันนี้โซนหน้าบ้าน นั่นก็จะเป็นถนน ถนนใหญ่นะคะ ล็อกอยู่ฝั่งทางนั้นก็เป็นฟาร์มเหมือนกัน พอดียังบ่ได้ย้ายงัวลงมา ข้างหน้าก็จะเป็นไม้ประดับค่ะ บ่มีไม้ดอกก็จะเป็นไม้ประดับเนาะ หนูก็บ่รู้จักชื่อดอกค่ะว่าต้นอิหยัง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ชมกันยาวๆไปเลยค่ะ วันเสาร์วันพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ พากันได้หยังกินแน่เนาะวันเสาร์ นอนเว็นค่ะ นอนเว็น ทางนี้ก็สิกินตำบักหุ่ง ย่างหมู ย่างเนื้อ ข้าวเหนียวละค่ะ อีสานบ้านเฮาเนาะ อาหารบ้านเฮา ไปอยู่ไสกะลืมบ่ได้ค่ะ บ่มีปานใดก็หาซื้อจนมีละค่ะ หมากหุ่งเอามาตำ แพงปานใดก็กินค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันส่วง มันแซ่บแหมพี่น้อง เบิ่งกระต่ายมันคุยกันอยู่ มันบ่ทันไปไสอยู่ค่ะพุ้น <laughs> ซูมเข้าซูมออก อย่ารำคาญหนูเด้อ อย่าลายตาเด้อจ้าเด้อ อดทนเบิ่ง อดทนฟังไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเยี่ยมบ้านแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้เห็น จะได้ไปเยี่ยมบ้านหมู่เจ้านะคะ ถ้าไม่คอมเมนต์แล้วค่อยไม่เห็นเด้อ พี่น้องเอ๋ย ผุ้นแล่นไปแล้วกระต่าย บัดทีนี้หนูก็สิมากินข้าวเด้อค่ะเด้อ หนูย่างหมูไว้แล้ว ตำบักหุ่งใส่หมากถั่ว เนี่ย อันนั้นก็ผักกาดดอกปลูกเองค่ะ มันกำลังออกดอก ที่ปลูกอยู่หลังบ้านนั่นล่ะค่ะ ปลอดสารพิษนี่ล่ะค่ะ ข้อยก็สิกินข้าวนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ วันเสาร์วันหยุดเด้นี่ กินแล้วก็นอนค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาชมบรรยากาศรอบบ้าน หน้าบ้านหลังบ้าน สวนผักเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ หนูฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะไปกินข้าวแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ